วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับร้านต้มเนื้อแบบบ้านๆร้านหนึ่ง อยู่แถวถนนอิสรภาพ เป็นร้านต้มเนื้อแบบบ้านๆ ต้มแบบชาวบ้าน ต้มใส่สมุนไพรบ้านๆ ขิงข่าตะไคร้ใบหม่อนสับปะรด เชื่อหรือไม่ว่าแค่ต้มแบบบ้านๆ ก็อร่อย อร่อยขนาดไหน ขนาดที่ว่าได้ป้ายเชลชวนชิมมาติดร้าน ร้านต้มเนื้อร้านนี้ต้มเนื้อวันละ ห้าสิบ กิโล ขายหมดเกลี้ยงภายใน สาม ชั่วโมง มาดูกันว่าเขาทำกันยังไง
ผมก็ทำกินเนี่ยกินในบ้านเนี่ยครับแก้มแก้มเหล้าทำแก้มเหล้าครับเพราะพวกเพื่อนฝูงนี่แหละเพื่อนก็เลยบอกว่าป๋าเอาไปขายดิแนะนำบอกขายได้ขายเลยผมก็ขายวันหนึ่งห้าโลสิบโลห้าโลสิบโลครั้งแรกอะประมาณนั้นแหละผมมันก็ขายดีก่อนโควิดผมขายวันละห้าสิบโลเนี่ยทำขายอยู่ตรงโน้นร้านหมูจุ่มร้านแรกอะตอนนี้เจ้าของนั้นเขาย้ายเขาเซ้งให้คนอื่นไปผมก็เลยทำรถเข็นมาเข็นขายตรงนี้ใกล้ๆบ้านขออนุญาตหน้าโรงพิมพ์เขาก็ขอความเมตตาเขาก็ให้ขายข้างในก็มีปอดม้ามไส้ขอบกระด้งแล้วก็เนื้อเปื่อยคือเนื้อแก้มใช้เนื้อแก้มแล้วก็พวกเนื้อสดก็ต่างหากเนื้อสดวันนี้หมดไปเกือบสิบโลเลยเนี่ยแล้วผักก็มีผักปุ้งผักปุ้งผักแพรวบางวันก็มีใบมะกอกแล้วก็พวกขึ้นช่ายพวกอะไรพวกเนี้ยผมซื้อซื้อมาใส่ใส่ถังใส่น้ำแข็งไว้บริการลูกค้าหมดอะคือทุกอย่างเนี่ยฟรีหมดคิดต้มอย่างเดียวถ้วยละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเอาเคยอยากกินกี่ถ้วยนั่นอิ่มไม่คิด การทำเนี่ยเน้นความสะอาดเน้นความสะอาดเน้นที่ว่าทำให้มันถูกหลักอนามัยอะไรแล้วก็ทำให้แบบให้คนกินแล้วติดใจไม่ใช่กินทีเดียวปัดตูดไปเลยไม่เอางั้นคือทำขายเนี่ยเหมือนเราทำกินเองขอไปทีไม่เอาผมจะทำแบบเน้นความสะอาดกินแล้วก็ติดใจไม่ใช่ว่ากินครั้งเดียวเลิกกันไม่ใช่งั้นผมนี่เขามากินก็ต้องซื้อใส่ถุงกลับบ้านอีกเป็นลักษณะนั้นผมก็ดีใจอะที่ว่าทำแล้วให้เขาได้รับประทานของที่อร่อยอร่อยอะ กระดูกใส่กระดูกไงใส่กระดูกเนื้อ กระดูกวัวใส่ผมก็ปรุง ปรุงใส่ก็มีรสดีรสดีเนื้อ ตะไคร้ ข่าผมจะไม่ใส่นะถ้าใส่ข่าน้ำมันจะดำวิธีการคือข่าตั้งข้างในต้มข้างในใส่แต่ข้างนอกเนี่ยจะใส่ไม่ได้คือน้ำมันจะดำน้ำดำมันไม่น่ากินเข้าใจไหมคือเราทำน้ำใสแล้วตะไคร้ใบหม่อนสำคัญเนี่ยตะไคร้ใบหม่อนสับปะรดสับปะรด ลูกเนี่ยหั่นเป็นเป็นสักสามแผ่นเรือนใส่นะรสชาติมันจะได้กลมกล่อมแล้วก็มีหัวหอมหอมใหญ่แล้วปรุงใส่เกลือมันจะรู้มันจะเป๊ะเป๊ะพอไม่ต้องชิมมันกินได้เลยเรารู้มือทำจนรู้มือมันมีที่นี่ที่เดียวอ่ะบอกให้ต้มอย่างเงี้ยไม่มีที่ไหน ไม่มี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 พวกนี้ว่ายาเสพติดผมแม้มาใส่ใบหมอนครับใบหมอนใบหมอนนั่นแหละใบหมอนจะใส่เยอะหน่อยเพราะว่ามันพวกนี้เราให้รสชาติกลมกล่อมหอมหวานสับปะรดใบหมอนเนี่ย แล้วก็ตะไคร้แล้วใบมะกรูดใส่เยอะหน่อยมันจะได้หอมน้ำซุปเนี่ยห้ามใส่ขาเด็ดขาดเลยไปถามคุณแก่คนเฒ่าคุณตาคุณยายถามว่าน้ำซุปผมจะไม่ใส่ทำไมมันดำไอ้หนูใส่ขาป่ะบอกใส่นั่นแหละขาตัวดำเขาบอกตัวใส่น้ำดำเลย
คือต้มต้มเนื้อนี่คือใส่
อ่าข่า
ข่าได้
ตะไคร้ใบมะกรูด น้ำต้มข้างในเนี่ยหม้อข้างในใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสับปะรดแล้วก็ใส่เกลือ พริกนี่ก็ซื้อมาทำเองเนี่ยพริกน้ำจิ้มเนี่ยซื้อมาคั่วเองทำเป็นน้ำพริกลาบเหนือแล้วมาผสมน้ำส้มน้ำปลามะกรูดทำเป็น น้ำจิ้มมันจะไม่มีใครเหมือนน้ำจิ้มนี่ก็คิดเองอ่ะคิดเองว่าใส่อะไรบ้างทำอะไรบ้างแบบไหนจะดีผมเลยคิดปั๊บ เฮ้ยน้ำพริกลาบทั้งเหนือว่ะผมว่าไงมันจะแหวกแนวไม่มีใครเหมือนน้ำจิ้มก็สับมะกรูดใส่พริกป่นใส่น้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มสามรสเปรี้ยวหวานเค็มเนี่ยมันจะเข้ากันจะออกรสใดรสหนึ่งก็ไม่ได้น้ำจิ้มมันต้องพอดีพอดีนี่ผมก็มีพริกน้ำส้มไว้ให้คนไหนไม่ชอบกินกันแล้วแต่มีเครื่องปรุงเครื่องอะไรไว้พริกไว้ให้พร้อมแล้วก็เขาจะปรุงเองต่างหากก็ได้ถ้าเขาขี้เกียจปรุงก็เอาน้ำจิ้มที่ผมปรุงไว้ทุกอย่างอะผมใส่หมดแล้วใส่แล้วมะกรูดแต่ว่าบางคนเขาชอบมะกรูดเยอะเขาตักเอาใส่ต่างหากผมก็จะโอเคบริการชอบก็ตักไปใส่ต่างหากนะในลักษณะนั้น คือเราจะบริการมะกรูดเนี่ยใครก็เอาเอาเลยบอกใครกินลองลองเอาไปใส่กับน้ำจิ้มบี้บี้บี้จะเราทำแล้วรสชาติมันหอมมะกรูดจะขายไม่ได้คือมะกรูดของผมเนี่ยสูตรผมมะกรูดกับหอมแดงขายไม่ได้แต่สองอย่างเนี่ยขายไม่ได้ มะกรูดเนี่ยลูกแพงห้าบาทอะไรก็ต้องซื้อมามันจะขาดไม่ได้เด็ดขาดพวกเคยกินต้มเนื้อเนี่ยเขาจะรู้เลยมาถึงเขาเอามะกรูดอันดับแรกบางคนใส่ทั้งต้มเนื้อใส่น้ำจิ้มเลยเอามะกรูดใส่ในต้มเลย บอกชอบมากครับบอกมันหอมมันออกขมนิดแต่กินมันหอมแต่ก่อนผมไม่ได้สับให้เขาจะเอาไปลูกบี้บี้บี้ผมบอกโอ้สงสารลูกค้าผมไม่ได้สับให้เรียบร้อยเลยบอกไม่ต้องบี้เนี่ยผมสับให้ลูกค้าไปถึงอะไรด้วยเอาพริกใส่อะไรคนคนคนกินได้เลยเขาบอกโอ้ดีจังเลยบะหมี่เนี่ยบริการที่บอกอย่างนี้ครับคือลูกค้าก็เป็นเน้นลูกค้าเป็นหลักว่า ลูกค้าขาดอะไรไม่ได้ขาดตรงไหนมะกรูดเนี่ยแพงยังไงต้องเอามาแต่ทีนี้ผมไปต่างจังหวัดบ่อยญาติพี่น้องเขาก็เขย่าเขย่าเอาใส่ถุงให้ช่วงนี้ไปบ้านมาสองเที่ยวก็เลยได้มะกรูดมาหลายกระสอบอยู่ก็มาต้มต้มต้มก็ดึงไส้ออกดึงไส้ออกก็ใส่แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาสับนี่ก็ยังเหลืออยู่นะยังไม่ต้มดิบๆก็มีอยู่บางทีปากคลองก็ขาดตลาดนะมันไม่ค่อยออกลูกเขาบอกบางทีออกก็ลูกละนิดลูกนี้มันจะขมมะกรูดเนี่ยมันต้องให้ลูกใหญ่มันจะโป่งถ้าลูกเล็กมันจะขมเลยขมมากเลยหอมแดงมันจะขาดไม่ได้นะวันหนึ่งหอมแดงเนี่ยเอามาให้เขาซื้อมาให้เขาเนี่ยวันต้องตกตกสามโลแต่ก่อนนี่แพงร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเลยมันจะขาดไม่ได้คือแพงยังไงก็ต้องเอามาถึงบอกว่า สูตรผมเนี่ยมันจะขาดมะกรูดไม่ได้เลยมะกรูดกับหอมแดงมันจะขาดไม่ได้มันต้องมี คือเย็นเนี่ยผมจะซื้อพวกเครื่องในหอมกระด้งเนื้อเปื่อยเนี่ยมาต้มไว้สำหรับขายคนที่มาเช้าหกโมงบางคนมาแล้ว ผมก็เตรียมมาให้เขาเลยผมก็จะตื่นประมาณตีสามตีสามตีสามครึ่งเนี่ยผมก็ตื่นมาตั้งน้ำข้างในบ้านมีหนึ่งหม้อหม้อเบอร์ห้าสิบต้มเครื่องในไว้ต้มไว้ตอนเนี้ยเขามาส่งส่งเช้าก็ประมาณตีสี่กว่าๆเขาจะมาส่งเนื้อข้างนอกเดียวก็จะต้มหม้อน้ำซุปไปต่างหากหม้อน้ำซุปนี่ผมจะต้มไปต่างหากที่ต้มไว้ข้างในเนี่ย น้ำมันจะใช้ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะเนื้ออย่างเดียวเพราะน้ำนี่มันจะเหม็นคาวแล้วมันจะมีไขมันเยอะผมก็ไปตั้งหม้ออีกหม้อหนึ่งทำน้ำซุปปรุงน้ำซุปอิสลามอิสลามกินได้เพราะผมไม่ใช้พวกหมูหมูปนทุกอย่างไม่มีหมูผสมเลยอิสลามมากินได้ทันทีเลยที่ของผมเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่มีกลัวบาปกรรมบาปกรรมไว้โกหกเขาไม่ดีผมก็เลยขายเนื้ออย่างเดียวเนี่ย หม่อมอะไรหม่อมพระสันสวัสดิวัฒน์ก็มานั่ง ทานต้มเนื้อนี่แหละมานั่งทานแล้วก็ออกใบประกาศเชลชวนชิมให้ออกใบประกาศมาให้ มีลูกค้ามาจากต่างจังหวัดก็มีทางชลบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมนนทบุรีเนี่ยมาหลายที่ลูกค้าบอกสมคำล่ำลือเขาพูดอย่างนี้ไม่มีผิดหวังมาที่ว่าตั้งใจมามามากินนะครับก็โอเคผมก็ดีใจคนมาทานเนี่ยผมก็ดีใจอย่างพี่มานี่ก็ขอบคุณมากเลยขอบพระคุณมากๆเลย ขายเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันเจ็ดโมงเช้าหกโมงก็มากินได้ละเพราะผมจะเตรียมไว้ก่อนเลย หกโมงเช้าเนี่ยใครมาเช้าก็โอเคเลยเจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงครับถึงเที่ยงวันบางทีมันก็ไม่ถึงบางทีก็ถึงหมดแล้วหมดเลยวันนี้คนเยอะลูกค้าเยอะดีใจลูกค้าเยอะๆเนี่ยดีใจอยากขายหมดก่อนเที่ยงทุกวันหมดแล้วก็ต้องไปซื้อเนื้อสดมาให้เขากินเขามาแล้วเสียเวลาแล้วเขาต้องได้กินเหมือนเขาเหมือนเราอะมาแล้วผิดหวังอย่างเงี้ยมันก็ทำเสียความรู้สึกอะเนาะเมื่อกี้ผมไปเอาเนื้อสดอีกสองโลนั่นแหละเห็นลูกค้าไงผมสงสารลูกค้าแบบเหมือนเขาเหมือนเราอกเขาอกเราอย่างผมขับไปเนี่ยจะตั้งใจไปกินร้านหมดความรู้สึกมันจะเป็นยังไงมันก็แย่นะคือเขามาแล้วไม่ได้กินครบก็ขอให้เขาได้กิน เขาจะได้มีความเออผมกระตือรือร้นให้เขาเขาจะมีความว่านี่นะขนาดมามาไม่หมดเขายังไปซื้ออะไรมาให้คือความรู้สึกดีๆเป็นลักษณะนั้นครับก็โอเคนะถือว่าโอเควันนี้ก็หมดแล้วเนี่ยไม่มีละเกลี้ยงละ คิดเฉพาะค่าต้มอย่างเดียวถ้วยละหนึ่งร้อยคือหนึ่งถ้วยข้าวไม่คิดกินจนอิ่มผักเผือกอะไรนี่คือให้ให้ฟรีหมดเติมได้ตลอดเติมได้ตลอดจนอิ่มแม่ผมบอกว่ามาร้านป๋าเหมี่ยวถ้าไม่อิ่มก็ว่ากันไม่ได้นะว่าต้องกินให้อิ่มต้องให้มันอิ่มมาหาร้านผมแล้วแล้วกินแล้วไม่ต้องนับชิ้นกินกัน กินเต็มที่เลยคือผมใส่ให้เต็มถ้วยเลยผมไม่หวงหรอกว่าคือให้ลูกค้าพอใจกินไม่หมดใส่ถุงกลับบ้านได้ใส่ถุงให้เติมได้หมดน้ำซุปเติมได้ข้าวนี่เติมได้ตลอดครับไม่คิดข้าวเครื่องเนี่ยผมก็จะหุงไว้หมดเลยสองหม้อสามหม้อหุงไว้ บริการตัวเองเป็นกันเองอ่ะคือว่าร้านกันเองอะไรกันมากันเองว่าเราอยากเอาอะไรอยากกินอะไรผักเผือกน้ำต้มน้ำจิ้มมะกรูดมะกรูดเอาได้หมดเลยผมไม่เคยหวงขอให้ลูกค้าสบายใจอาจจะเอาอะไรเอาเลยตามสบายมีทุกอย่าง ถนนอิสรภาพตรงข้ามอิสรภาพซอยสองเนี่ยนั่นซอยสองนี่เนินตรงข้ามครับอิสรภาพสามเหลี่ยมลาดย่าตรงนี้แยกประตูซิกตรงนี้แยกประตูซิกมาก็มาง่ายๆถ้ามาทั้ง สะพานปกเก้าผ่านพุทธก็แยกมาแขกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลยปั๊มบางจากมาหน่อยอยู่ฝั่งเดียวปั๊มบางจากถ้ามาทางแยกทางเจริญนครก็มาแยกคลองสานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาถึงสามเหลี่ยมลาดย่า ก็เลี้ยวขวาที่จะไปแยกมาแขกผ่านสามเหลี่ยมมาหน่อยผ่านไฟแดงมาหน่อยก็อยู่ซ้ายมือจะเห็นป้ายอยู่ป๋าเหมี่ยวต้มเนื้อเนี่ยครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ห้า สองเบอร์ผมเลยเปิดใช้ตลอดเบอร์นี้แหละ ของผมก็ต้องมาตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่โน้น เจ็ดแปดโมงเช้าเลยมาเลยแปดโมงก็ยังมีอยู่แล้วมันก็ก็จะค่อยค่อยค่อยหมดไปหลังเก้าโมงมันก็ล่อยหลอไปทีละอย่างอะล่อยหลอไปทีละอย่างละอย่างละแปดโมงเก้าโมงเนี่ยแหละพอดีอ่ะอย่าให้เลยนั้นบางวันหมดไว